จุ๊บ เรียบร้อย สวัสดีนะครับ วันนี้เรามากันที่เดิมครับหาดจอมเทียน วันนี้จะมาหากั้งกันนะครับน้ำลง โดยเราจะใช้เหยื่อล่อนะครับเป็นพวกเนื้อปลา แล้วก็จะใช้ตัวส้อมเนี่ยครับทิ่มทิ่มเขาขึ้นมาเพราะเขาค่อนข้างไว อ่าก็ดูเขาจะมีรูเขาอยู่นะครับดูตามน้ำขัง แต่เนี่ยเราเจอแล้วรูหนึ่ง นะครับ มองเห็นไหม อ่าเนี่ยนะครับเนี่ยไหนให้เขาโผล่หน้ามาละนั่นแหละลงไปลงไป อ่าเดี๋ยวเราจะ เอาเอาเหยื่อล่อดูนะครับ นี่ นี่ครับเอาปลา ล่อให้กลิ่นออกไปเนี่ยเขาออกมาแล้วเห็นไหม เห็นไหม อย่างนี้แสดงว่าหิวนี่เราก็เอาเพราะเขาจะลงไวมาก เราจะใช้ส้อมทิ่มทีก็ใช้มือจับนะครับเนี่ยเนี่ยลงมาส้อมทิ่มปุ๊บเข้าไป เนี่ยขึ้นมาละ เรียบร้อยอันนี้กั้งตัวนี้จะเป็นคล้ายๆเขาเรียกกั้งอันนี้มีไข่นะครับจะเป็นเหมือนกั้งม้าลายเป็นกั้ง นี่ วันนี้เราไม่ได้จับเล่นเพื่อความสนุกนะครับเดี๋ยวเราเอาไป ทำอาหารทานกัน วันหยุดเห็นไหมครับนี่เราก็จะมาใส่ ของไว้ อ่านี่เห็นไหมครับ นี่ได้หลายตัวละ อ่า เดี๋ยวไล่หากันต่อไปครับ ก็วิธีสังเกตก็จริงๆก็เดินตามน้ำขังเนี่ยครับดูแล้วก็สังเกตรู ก็จะมีรูเขาอยู่ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นพวกเนื้อปลาพวก หอยกุ้งปูอะไรก็ได้ครับที่มันมีกลิ่นคาวกลิ่นอะไรก็เดินหาตามชายหาดเนี่ยครับ พวกปลาตายปลาอะไรแล้วก็เดินหาตามพวก แหล่งน้ำขังเนี่ยครับเนี่ยเป็นรูเท่านั้นเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม อ่า เราก็เอาเหยื่อลองล่อดูอ่ะมาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว นั่นไง โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว ปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยเรียบร้อยเกือบไม่ทันเห็นไหมครับ นี่ตัวสวยเลย ตัวสวยเลยตัวสวยตัวกำลังดีเลยนะครับ อ่ะมาใส่ โอเค ตามหากันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปทำเมนู พวกนี้ก็จะเนื้อคล้ายๆพวกกุ้งนะครับเอาไปทอดไปอะไรได้ ส่วนใหญ่จะทอดทั้งตัวทอดกรอบนะครับเพราะตัวเขาไม่โตมาก อันนี้เจออีกรูแล้วนะครับ เจออีกรูแล้ว ใช่หรือเปล่าลองอ่อยดูก่อน อ๋อ อ่าปิดและไม่ใช่อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ โอเคหาใหม่หาใหม่
สนุกไหมจับกั้งอ่ะ
หาใหม่นะครับเดินไปเรื่อยๆเช็คดูจะรู้แล้วนะครับ นี่นะครับรูเป็นลักษณะนี้ เรียบร้อย นี่ครับ โอเคหากันต่อ นี่จะลองจับตัวมันดู ปึ๊บเรียบร้อย ได้สิได้สิมาแล้วนะครับอันนี้กั้ง ใช้มือจับนะครับ เป็นๆเลย กั้งพันเล็กนะครับอันนี้ หากินอยู่ตามทรายนะครับขุดรูอยู่ โอเคครับหนึ่งตัวแล้ว โอเควันนี้เรามาแทงกั้งนะครับเรามาเจอสัตว์อีกชนิดหนึ่งครับ เขาเรียกอะไรอะไรบัตรบดเวิร์มหรืออะไรสักอย่างเห็นไหมครับ โอ้ดู พวกนี้มันได้กลิ่นคาวครับมันขึ้นมาเห็นไหมนะ ดูเขี้ยวมันครับ เห็นไหมครับอันตรายนะครับเนี่ยถ้ามันได้กลิ่นคาวเหยียบเข้าไปนี่มันกัด เลือดไหลเลยฟันกรามมันแข็งแรงมากนะครับมันได้กลิ่นคาว เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เป็นเพลี้ยชนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ได้กลิ่นเหยื่อแล้วครับมาแล้ว หายากครับตัวนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ดูดูดู ดูเขี้ยวของมันนะครับ ปึ๊บอือเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เขี้ยวมันล็อกเลยนะ ฉีกเนื้อเข้าไปเลยดูดูดูอ๊บ ดูดูดูเขี้ยวมันตรงทางเขี้ยวครับ กำลังกินเหยื่ออยู่เลย ทางเขี้ยวโอ้ยดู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  ถ้าตีนคนไปเท้าคนไปนี่เหยียบไปเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย เลือดเลยนะครับ จุ๊บโอ้ยดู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  อ๋ออุ้ยดูดูแรงดึงแรงดึงเยอะมาก